ตัวหนีบนะคะ ให้ใบเตยนะคะ มัน โดนไฟแล้วเพราะมัน อ่อนตัวแล้วก็กลิ่นหอมนะคะ แล้วก็คือใช้ก็คือต้องครบไปหนังศีรษะนะคะ แล้วก็คือเปิดเครื่องเลยค่ะ เครื่องทำมาเลยค่ะ นะคะเพื่ออะไรคะหนึ่งลูกค้าจะฟินเขาเรียกการทำสระผมทำผมแบบสปานะคะลูกค้าจะฟินมากค่ะ ค่ะวันนี้นะคะคืออาจารย์จะทำ เชื่อมแกนผมนะคะ แล้วก็มาร์คเคราตินนะคะ เราจะเห็นผมผ่านการทำสีและก็ผ่านการยืดนะคะ ผมที่เสียงเนี้ยนะคะ คือเราจะไปต่อไงเราก็คือซ่อมผมค่ะ วันนี้อาจารย์ก็คือใช้2ตัวสุดยอดตัวนี้จะเป็นตัวข้าวเปลือกผมนะคะ แล้วก็คือตัวเชื่อมแกน และต้องมีลมเคลือบแก้วผสมน้ำร้อนนะคะ เดี๋ยวดูตอนเสร็จอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วใช้เครื่องเองเครื่องพ่นนะคะ เราจะเห็นนะคะว่าน้ำในใบตองมันมาด้วยอัตโนมัติเลยนะคะ มันมาอัตโนมัติของมันเลย นะคะ น้ำนะคะในใบตองมันโดนความร้อนนะคะ หอมมากเลย คอลลาเจนตัวนี้นะคะแล้วก็คือให้ดูของพ่นนะคะ ใบตองผสมไอน้ำจะใช้เป็นไอน้ำนะ ความเมาของผมนะคะ หลังที่จะเราพ่นสปานาโนนะคะโอเคค่ะ นะคะไอน้ำนะคะไอไหลประโยชน์มาเลยนะคะ ก็จะทำสปาผมนะคะ เราจะก็เรียกว่าคือเคมีบำบัดเส้นผมหรือรีท็อกนะคะ เราก็คือหลังจากที่เราก็ใช้ใบตองมาแล้วนะคะ แล้วก็คือ ข้อต่อไปเราก็คือใช้น้ำเย็นนะคะ ใช้น้ำเย็นแล้วก็คือเราก็คือใช้อะไรคะลูก
ใบเตยค่ะ
ค่ะใบเตยนะคะ มันจะหอมมากนะคะ เราก็คือใช้น้ำเย็นนะคะ ใช้น้ำเย็นปั๊บ เราก็คือเห็นไหมคะ ทำสปานะคะ แล้วก็คืออาจารย์จะใช้น้ำเย็นนะคะ และส่วนใบเตยทำให้ลูกค้าเขาเรียกว่าทำสปานะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็คือเป็นสปาแบบว่าใบเตย แล้วก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเคมีบำบัดนะคะ เริ่มตั้งแต่ต้นนะคะ โอเคค่ะ แล้วผม หลังจากที่อาจารย์ทำเคมีบำบัดกับเส้นผมแล้วนะคะ ก็คือใช้ใบเตยนะคะ แล้วก็คือใช้ใบตอง นักเรียนดุมเลยนะคะ หอมแล้วก็คือผมแข็งแรงมากนะคะ เดี๋ยวให้ดูตอนคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ผมแล้วก็หอมมาก หอมจริงๆเลยนะคะ ผมจะหอมมากค่ะโอเคค่ะ